ผมว่าสินเชื่อตัวหนึ่งเลยนะครับที่หลายๆคนเนี่ยมองข้ามแต่ผมว่ามันค่อนข้างดีเลยนะครับก็คือสินเชื่อจำนำเล่มทะเบียนรถหรือว่าจำนองทะเบียนบ้านนะครับอันนี้หลายๆคนจะมองว่าเอ๊ะมันต้องเอาทรัพย์สินเข้าไปอยากจะหาสินเชื่อที่แบบไม่ต้องใช้หลักทรัพย์ในการค้ำประกันก่อนได้ไหมได้ครับแต่สิ่งที่แลกมาก็คือการอนุมัติที่ยุ่งยากครับแต่ถ้าเกิดว่าเราเนี่ยมีรถอยู่แล้วเนี่ยเอารถไปทะเบียนไปจำนำหรือมีบ้านอยู่แล้วเนี่ยเอาบ้านรีไฟแนนซ์หรือว่าบ้านไปจำนองเนี่ยโอกาสในการอนุมัติเนี่ยสูงกว่าครับและเราเนี่ยไม่ต้องรอด้วยครับหลายๆครั้งเราก็อยากได้เงินมาเร็วๆเนาะและที่สำคัญนะครับสินเชื่อประเภทนี้มันไม่ได้อันตรายอย่างที่คิดครับแค่เราเอาหลักทรัพย์ไปค้ำประกันแค่นั้นเองครับถ้าเกิดว่าเราส่งมาปกติไม่มีปัญหาอะไรมันก็ไม่มีปัญหาอะไรครับและที่สำคัญนะครับเราเนี่ยยังใช้รถยังอยู่บ้านได้ปกติเหมือนเดิมครับไม่ใช่ว่าเราจะต้องย้ายออกหรือว่าเอารถไปให้เขานะครับเรายังใช้งานได้ปกติเพียงแค่เราเนี่ยผ่อนเขาให้ตรงเวลาเท่านั้นเองนะครับเหมือนคุณพี่คนนี้นะครับเขาเนี่ยก็สอบถามมานะครับว่าเขาเนี่ยมีความประสงค์เหมือนกันนะครับที่จะนำรถมอเตอร์ไซค์นะครับเข้าไปจำนำทะเบียนนะครับเพราะเขาเนี่ยผ่อนเรียบร้อยแล้วนะครับแต่นะครับการที่จะจำนำเล่มทะเบียนเนี่ยมันมีข้อกำหนดอยู่นะครับก็คือถ้าเกิดว่าเราเนี่ยผ่อนกับ leasing นะครับผ่อนกับบริษัทมานานแล้ว5 6 7 8 9 10 เดือนแล้วเรากำหนดผ่อน24 เดือน24 เดือนเสร็จเรียบร้อยได้เล่มมาแล้วอันเนี้ยเราสามารถทำจำนำทะเบียนได้เลยครับไม่ต้องรออะไรเลยครับแต่ในเคสของพี่เขานะครับพี่เขาเนี่ยซื้อรถเงินสดต่อจากเพื่อนครับและเล่มที่เขาครอบครองเนี่ยยังไม่ถึง1 เดือนนะครับในกรณีนี้นะครับเราจะยังไม่สามารถสมัครในส่วนของการจำนำทะเบียนรถได้นะครับเพราะโดยส่วนใหญ่แล้วเนี่ยข้อกำหนดของเราเลยเนี่ยเราจะต้องถือเล่มหรือว่าเป็นเจ้าของรถคันนั้นเนี่ยมาไม่ต่ำกว่า1 เดือนนะครับในเคสนี้นะครับผมก็เลยอยากจะแนะนำว่าให้เราเนี่ยรอก่อนนะครับเพราะหลายๆสถาบันการเงินเนี่ยเขาไม่ให้นะครับเพื่อนๆหลายๆคนอาจจะแบบงงว่าเอ๊ะทำไมถึงไม่ให้นู่นนี่นั่นใช่ไหมครับเพราะว่านะครับสินเชื่อแบบจำนำทะเบียนรถนะครับมันอนุมัติง่ายกว่ารีไฟแนนซ์ไง หลายๆคนก็เลยแบบเอ๊ะรีไฟแนนซ์เราไม่ผ่านลองเอาเงินสดไปโปะไปหยิบยืมมาซื้อสดแล้วมาจำนำเล่มทะเบียนได้ไหมอันนี้มันเป็นช่องโหว่ครับหลายๆสถาบันการเงินเนี่ยก็เลยป้องกันเคสนี้เขาก็เลยแบบว่าเอ๊ะถ้างั้นจำนำทะเบียนเนี่ยรอ1 เดือนนะอันนี้จะเป็นกรณีที่เราเนี่ยซื้อมาจากเพื่อนนะครับแต่ในกรณีที่เราเนี่ยผ่อนปกติผ่อนกับสถาบันการเงินปกติจนหมดอันเนี้ยหมดวันแรกปุ๊บวันที่2เนี่ยเราสามารถจำนำทะเบียนได้เลยครับมันจะไม่เหมือนกันนะครับในเคสนี้เคสที่ผ่อนปกติกับเคสซื้อเงินสดจากเพื่อนนะครับเคสเงินซื้อเงินสดจากเพื่อนเนี่ยต้องรอ1 เดือนก่อนนะครับเพราะว่าเขาป้องกันเนาะในเรื่องของแบบคนที่จะลักไก่ครับเพราะว่ารีไฟแนนซ์เนี่ยยากกว่าจำนำทะเบียนนั่นเองนะครับ ครับถ้าเป็นคนไหนนะครับมีคำถามเกี่ยวกับเรื่องของการเงินหรือว่าสินเชื่อนะครับสามารถทักแชทมาถามส่วนตัวผมได้นะครับหรือสามารถคอมเมนต์เอาไว้ใต้คลิปนี้ได้เหมือนกันนะครับเดี๋ยวทางผมเนี่ยจะมาไล่ตอบทุกคอมเมนต์เลยนะครับ ครับและนอกจากคลิปนี้แล้วนะครับทางผมเนี่ยได้มีการรีวิวสินเชื่อหรือว่าแชร์เทคนิคการเงินเนี่ยเอาไว้ค่อนข้างเยอะเลยนะครับถ้าเกิดเพื่อนๆคนไหนเนี่ยสนใจสามารถกดคลิกเข้าไปดูต่อได้เลยนะครับโดยคลิปวิดีโอเนี่ยจะปรากฏอยู่ที่หน้าจอนี้เรียบร้อยแล้วนะครับสามารถกดคลิกเข้าไปดูต่อได้เลยครับ